สวัสดีทุกคนนะครับ เราอยู่กันใน Garry's Mod นะฮะ ข้างหลังนี้นะฮะ นี่คือ Siren Head เวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ เป็น mod ที่มาจาก mod ในชุดที่ชื่อว่า Dr. G Base หรือว่า Nextbot นะครับ คือ mod ในชุดของชุดนี้นะฮะ Dr. G Base หรือว่า Nextbot เนี่ย เป็น mod ที่ทำออกมาแล้วค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรูปร่างหรือว่าตัวเอฟเฟกต์ต่างๆ ของตัวอสุรกายที่เขาทำออกมานะฮะ ซึ่งวันนี้ครับเขาอัปเดตมาอีก 5 ตัวฮะ เป็น 5 ตัวที่เป็น Siren Head ทั้งหมดเลยนะครับ คือเป็น Siren Head คนละเวอร์ชันกับอันนี้นะฮะ อันนี้คือเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ ปกติแล้วตัวดั้งเดิมเนี่ยโจมตียังไงผมก็ลืมไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ใช้วิธีการทุบนะฮะ แล้วก็หยิบขึ้นมากิน นี่คือท่าโจมตีปกติของตัวเวอร์ชัน original นะฮะ หยิบกินทางลำโพงนะครับ เพราะว่าเป็นปากอยู่ตรงนี้ HP ลดไปประมาณ100นะฮะ200นะครับ ตัวแรกที่มาใหม่นะฮะคือตัวนี้ครับ นี่คือ Siren Head Blood ฮะ เป็น Siren Head รุ่นที่แบบยืนนานแล้วเมื่อยนะครับ ก็เลยนั่ง ตัวลำตัวนี่เป็นโครงกระดูกนะครับ มือวางอยู่บนพื้น มือรู้สึกว่า นิ้วมือจะสั้นกว่าตัวเวอร์ชันปกตินะ ตัวเก่าคือนิ้วมือจะยาวกว่า ส่วนนิ้วเท้าก็ไม่เหมือนกันนะครับ นิ้วเท้าอันนี้เหมือนจะเป็นโครงกระดูกไปเลยนะฮะ ตั้งแต่ช่วงตัวลงมานี่เป็นโครงกระดูกหมดเลยนะครับ รวมไปถึงแขนด้วย ส่วนตัวลำโพงนะฮะ ไม่ได้เป็นปากนะครับ เป็นลำโพงปกติ เรียกว่า boost มา 4 ตัวด้วยกันนะครับ ซ้าย 2 ตัวขวา 2 ตัว ส่วนท่าการโจมตีหรือว่าการเดินนะฮะ ผมให้สู้กับตัวนี้แล้วกัน God of Roadkill นะครับ เพราะว่าดูแล้วคือนึกถึงตัวนี้เลยอะท่านั่งเหมือนกันนะฮะ เป็นโครงกระดูกเหมือนกัน HP เท่ากันด้วยนะครับ 10,000 เท่ากัน อ่ะ มาดูท่าการโจมตีหรือว่าการเดินของตัว Siren Head Blood นะครับ อ๋อ ใช้วิธีการคลานครับ นั่งพื้น ตีกันไหมเนี่ย เอาคลานเร็วด้วย ตบฮะ ใช้วิธีการตบ ตบ ไม่ได้ทุบเหมือนตัวแรก ตัวแรกคือทุบพื้น แต่ว่าจะกินหรือเปล่า เพราะว่าลำโพงไม่ได้เป็นปากนะครับ เหมือน Siren Head จะเสียเปรียบครับ Siren Head สู้ไม่ได้ฮะ เลือดเท่ากัน แต่ว่า damage น้อยกว่านะครับ อ้าว โดนกินแทน อาจจะต้องเปลี่ยนตัวสู้ Country Road นะครับ มี HP อยู่ 8,000 น่าจะสู้ได้นะมาลองดูครับ สู้ได้หรือเปล่า สู้ได้ฮะ แต่ต้องดูว่าจะจับกินหรือเปล่านะฮะ เหลืออีก 2,000 นะฮะ Country Road สู้ได้นะครับตัวนี้ หยิบขึ้นมากินเหมือนกันแฮะ ทั้งที่ไม่มีปากไม่มีฟันนะครับ แต่หยิบขึ้นมากิน อ่ะ นี่คือ Siren Head Blood นะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Siren Head Dark นะฮะ ลำตัวออกเป็นสีแบบสีน้ำเงิน สีเงินเงินหน่อยนะครับ มีลำโพงทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มี 6 ลำโพงนะฮะ เป็นปากเหมือนกัน อันนี้อ้าปากด้วย ใช่ไหม6อัน มี6ลำโพงนะฮะ มือซ้ายนะฮะใช้หลังมือในการพยุงตัวนะครับ มือด้านขวาใช้ฝ่ามือวางบนพื้น ขาก็ไม่ค่อยสมดุลกันนะฮะ ขาขวาจะไปอยู่ด้านหลังนะครับ ขาซ้ายแบบรองน้ำหนักตัวอยู่ เหมือนเป็นการคลานเหมือนแบบคิงคองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม น่าจะคล้ายๆแบบนั้นนะฮะ ถ้าเดินก็ใช้มือปกตินะครับ มือ พยุงตัวไม่ได้ใช้หลังมือนะฮะ แต่ว่าถ้ายืนนี่เหมือน เพราะว่าใช้หลังมือพยุง มาดูท่าโจมตีนะฮะว่าจะเป็นยังไง ให้ลองสู้กับ Mothman นะครับ Mothman มี HP อยู่ 9,000 Siren Head Dark มีอยู่ 10,000นะฮะ ลองสู้กันดู โจมตียังไงครับ Mothman บินไปฮะ ทุบ2มือฮะ โอ้โห ตบเร็วมาก <laughs> เรียกว่าตบรัว ตบเหมือนโกรธจริง ทุบทีนึงแล้วก็ตบ 2-3 ทีฮะ โอ้โห ไม่กินด้วยใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่หยิบกินนะครับ ไม่ได้หิว ตบรัวมากเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง ลองตบกับ Costume Man ฮะ ทุบ เขาตบเร็วอ่ะ เดี๋ยวลองดูกับตัวที่แบบ HP เยอะๆหน่อย เจอกับ Breaking News นะฮะ จะสู้ได้ไหมโอ้ Breaking News มี HP อยู่ 20,000 ครับ ใช้วิธีการเหยียบ Siren Head สู้ได้หรือเปล่า เหลือ 3,000 แล้วครับ สู้ไม่ได้ฮะ คือ HP น้อยกว่าแต่ว่าโจมตีได้เร็วกว่านะครับ เรียบร้อยฮะ โดนกินไป ก็ถือว่าใช้ได้นะ สู้ได้เร็ว โจมตีได้เร็ว ตัวที่ 3 นะครับ ชื่อว่า Siren Head Ice นะฮะ เป็นน้ำแข็งแน่นอนนะครับ ลำตัวก็ลักษณะเหมือนเป็นน้ำแข็งนะฮะ ลำโพงมี 2 ลำโพงเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นปากนะครับ ดูค่อนข้างจะบิดเบี้ยวหน่อยๆลำโพง มือ ทั้งมือทั้งเท้ารู้สึกเหมือนจะไม่มีนะฮะ เป็นปลายแหลมหมดเลยอ่ะ เดินแบบขาบิดๆด้วยอ่ะ ต้องมาดูท่าโจมตีนะฮะ ไม่มีมือไม่มีเท้าอย่างนี้โจมตียังไงนะครับ มาเจอกับเจ้า Bridge Worm นะฮะ สู้ยังไงครับ ใช้วิธีการทิ่มลงไปจริงด้วยฮะ เพราะว่าไม่มีมือนะครับ ก็เลยตบไม่ได้ หยิบกินเหมือนกัน HP เท่าไหร่ลืมดู HP 10,000 เหมือนกันนะฮะ โดนตีลดไป 3,000 Bridge Worm มีเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อมีแค่ 2,500 เอง ก็แสดงว่าโจมตีได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ลองสู้กับ Mothman นะฮะ Mothman มีอยู่ 9,000 นะครับ HP Siren Head Ice นะฮะ มี 10,000 สู้ได้หรือเปล่ามาลองดูกันนะครับ ใช้วิธีการแบบใช้แขนตีลงไปนะฮะ เนื่องจากว่าไม่มีมือตบนะครับ แต่เหมือนจะสู้ได้อยู่นะ ลดลงไปประมาณ 200 เท่าที่สังเกตดูนะฮะ ลดไปประมาณ 200 หยิบขึ้นมากินครับ โอเคครับ นี่คือ Siren Head Ice นะฮะ มาถึงตัวที่ 4 นะครับ Siren Head Shadow นะฮะ ตามชื่อเลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆเป็นเงาฮะ เหมือนเป็นเงา แล้วก็มีการกระพริบด้วยนะครับ ตัวลำโพงก็เป็นเงาเหมือนกันฮะ ไม่เห็นข้างในนะครับ ไม่ได้เป็นปาก ไอตัวเป็นเงาอย่างนี้เนี่ยคล้ายๆตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ตัว Good Boy นะครับ เนี่ยกระพริบเหมือนกันนะฮะ Good Boy มี HP อยู่ 6,500 นะครับ Siren Head นี่คือ10,000หมดเลยใช่ไหม เนี่ยเอฟเฟกต์เหมือนกันเลยนะฮะ กระพริบกระพริบอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเดินยังไงโจมตียังไงนะครับลองดูท่าเดินก่อน ใช้วิธีการลอยขึ้นไปฮะ ไม่ได้เดิน เฮ้ยตัวนี้เท่ เฮ้ยน่าสนใจครับตัวนี้ ต้องมาดูท่าโจมตีนะฮะ โจมตียังไง ลองให้เขาสู้กับตัวที่เอฟเฟกต์คล้ายๆกันนะครับ คือเจ้าตัวนี้นะฮะ Good Boy นะครับ หายตัวได้เหมือนกัน เฮ้ยลอยมาแบบสองมือ warp ได้ด้วยฮะ warp ไป warp มา ลอยได้ warp ได้ คือ warp หลอกศัตรูได้นะครับ HP เท่าไหร่ตอนนี้ ผมหา HP ไม่เจอ HP Siren Head เท่าไหร่ เอ้า ไปไหน <laughs> กระเด็นไปไหน เหมือน HP จะเหลือน้อยเหมือนกันนะ เหลือประมาณ 3,000 นะครับ คือ Good Boy เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเลือดน้อยนะฮะ ตัวละ 6,000 ตัวละ 6,500 นะครับ HP ยังพอสู้ไหวอยู่ แต่ว่าไปวาร์ปมานะฮะ คนดูก็งงนะครับ จะวาร์ปไปไหน Good Boy ยังอยู่ 3 ตัวครบนะครับ Siren Head ยังไง อ้าว เรียบร้อยฮะ โดน 3 ตัวลุมนะครับ งั้นตัวเดียวแล้วกัน ลองดูตัวเดียวนะฮะ สู้ไหวหรือเปล่า HP 6,500 กับ HP 11,000 คือเสียเวลากับการวาร์ปไปวาร์ปมานะ <laughs> มันก็เท่ดีนะ วาร์ปไปวาร์ปมา แต่ไปโผล่ไหนก็ไม่รู้ ตีทีสองทีถอยหลังทีนึงนะฮะ วาร์ปหลอกเขาเรียกว่าวาร์ปหลอก Good Boy เลือดยังไม่ถึง 5,000 เลยนะครับ เพิ่งจะ 4,000 กว่า damage ไม่เยอะนะฮะ Good Boy บอกว่าชิวๆครับ Siren Head เหลือ 6,800 นะฮะ Good Boy เหลือ 3,000 น่าจะชนะได้อยู่อันนี้ คล้ายๆแบบหุ่น robot อะเอ้าตกไปข้างล่าง เรียบร้อยกินด้วย เคี้ยวด้วยเหมือนกัน คือแบบเน้นแบบหลอกคู่ต่อสู้มากกว่าใช่ไหมโจมตีน้อย เลือดเหลืออยู่ประมาณ 4,200 นะฮะ อาจจะเน้นแบบท่าทางเยอะนิดนึง โจมตีไม่หนัก โอเค นี่คือ Siren Head Shadow นะครับ ตัวสุดท้ายฮะ ตัวนี้คือ Siren Head Wood นะครับ Siren Head ที่เป็นต้นไม้เป็นไม้เลยนะฮะ ลักษณะเป็น ลำโพงไม้นะครับ มีทั้งหมด 5 ลำโพงด้วยกัน มีลำโพงเล็กอันหนึ่ง มันก็คล้ายๆตัวแรกนะ ส่วนสูงเนี่ยดูแล้วก็พอๆกันนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าคอที่ยาวกว่านะครับ ก็เลยทำให้มีความสูงเท่ากับตัวปกตินะครับ ถ้าเดินก็เหมือนกันครับ เรียกว่าถอดแบบมาจากตัวเดิมเลย HP 10,000นะครับ สู้กับตัวเดิมเมื่อกี้เลย Good Boy ลองสู้ดูหน่อยว่าสู้ได้ดีกว่าตัวเมื่อกี้หรือเปล่า ใช้มือจ้วงนะครับ ตี แต่ไม่มีการทุบแฮะ ต้องดูว่ากินหรือเปล่านะฮะ หยิบขึ้นมากินเหมือนกัน มีการหมุนคอด้วย โอเคฮะ นี่คือ Siren Head ทั้ง 5 ตัวนะครับ ที่มาใหม่ Siren Head Blood Siren Head Wood Siren Head Shadow Siren Head Ice แล้วก็ Siren Head Dark นะฮะ ทั้ง 5 ตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็น mod ที่ค่อนข้างทำออกมาดีนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ